ก็สวัสดีครับ พบกับช่องแกะกล่อง Gadgets นะครับ วันนี้จะมารีวิวนี่ครับ เจ้าตัวนี้ครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค เปิดไฟดีไฟนะครับ ก็อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นลำโพงมาให้นะครับ แล้วก็สายชาร์จมาให้แค่นี้นะครับ เป็นหัวชาร์จ เอ่อ มินิ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวก็มาดูที่สเปคข้างกล่องกันก่อนนะครับ อ่า สเปคข้างกล่องนะครับ อันนี้เขาบอกว่า รองรับ support นะครับ เอ ทู ดี พี นะครับ ก็คือเป็น บลูทูธ นะครับ แล้วก็ working range นะครับ อยู่ที่ สิบ เมตรนะครับ ก็คือสามารถทำงานได้ไกลประมาณไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ working time เขาบอกว่า ห้า ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วไม่ถึง ห้า ชั่วโมงนะครับ เท่าที่ผมเทสดูเนี่ย ประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ ก็ดับแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อ output ลำโพง output อยู่ที่ สาม วัตต์นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ charging time charge time อยู่ที่ สอง ชั่วโมง จริงๆแล้วไม่ถึงนะครับ ประมาณก็ประมาณชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ แล้วก็รองรับเป็น ที เอฟ card นะครับ หรือ Micro card นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ข้างกล่อง อ่า มาดูที่ตัวเครื่องดีกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด แล้วก็มีเป็นรูไมโครโฟนนะครับ เอาไว้เวลาเราจับบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็คือเอาไว้คุยโทรศัพท์ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มเลื่อนเพลง แล้วก็เป็นปุ่ม Play Pause แล้วก็เป็นปุ่มรับสาย แล้วก็เป็นปุ่มเลื่อนเพลง แล้วก็เป็นลดเสียงนะครับ ก็คือเป็นปุ่มลดลดเสียงกับเพิ่มเสียงเนี่ย ก็คือใช้ในปุ่มเดียวกับเลื่อนเพลงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูสำหรับชาร์จนะครับ ก็คือเป็นมินิ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ใช้เป็นช่อง Audio In มาด้วยนะครับ แต่ว่า เอ่อ สายที่เขาแถมมาเนี่ย มันไม่ได้รองรับ มันไม่ได้มีแยกหัวของ Audio In หรือช่อง aux มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตัวเนี้ยพูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีสายที่เป็นสายแยกเนี่ย ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ เพราะสายที่เขาแถมมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ ก็คือเอาไว้จับบลูทูธอย่างเดียวแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นรูเอาไว้เสียบหูฟังนะครับ ก็คือสามารถเอาหูฟังมาเสียบได้ ในกรณีที่เราฟังเนี่ยครับ เป็น micro เอส ดี นะครับ หูฟังนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเอาไว้เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็คือ micro เอส ดี card หรือ ที เอฟ card นะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับ เป็นยางกันลื่นเฉยๆ แล้วก็ด้านบนก็เป็นลำโพงนะครับ นี่นะครับ
Bluetooth mode.
สีสันสวยงามนะครับ เรื่องเอ่อไฟแวบๆเนี่ยมันคือแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะ ผมว่าถ้าไว้ในที่มืดๆเนี่ย มันก็สวยดีครับ แต่ว่า เห็นไหมครับ แต่ว่าข้อเสียเลยนะที่ผมรู้สึกว่ามันแสบตาครับ เวลาถ้าสมมุติว่าเราเปิดฟังแบบเปิดเพลง เปิดวิทยุเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ย มันแสบตา มันสว่างแบบแวบๆแวบๆแวบๆในห้องเนี่ย ผมว่ามันมันมันรบกวนการนอนนะครับ ก็ถ้าแล้วแต่ความชอบดีกว่าครับ ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองใส่ micro เอส ดี card แล้วก็จะลองเปิดเพลงให้ดูนะครับ
A U X mode. A U X mode.
ช่อง ช่องค่อนข้างจะลึกนิดนึงนะครับ โอ้ยัดยากแท้ โอเค ได้ละ
Play by T F card.
อันนี้คือ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือกดค้างไว้เลื่อน เอ่อ ในการลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ อ่า นี่เลื่อนเพลง อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เรื่องเสียงเนี่ยก็คือ เอ่อ เป็นแบบโทนกลางๆครับ เสียงค่อนข้างจะแห้งๆนิดนึงครับ คือไม่ได้มีเบสอะไรมากมายนะครับ ก็คือเป็นแบบโทนฟังแบบฟังเรื่อยๆ ฟังสบาย ไม่ได้แบบ ไม่ได้หนักหน่วงอะไรครับ ก็ออกเป็นโทนกลางๆครับ กลางไปทางแบบกลางแหลมนิดนึงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ความดังเนี่ยไม่ได้ดังมากนะครับ แต่ก็ดังพอแบบพอใช้งานนะครับ สำหรับ driver ตัวมันเล็กนิดเดียวครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดโหมดอื่นๆให้ดูบ้างนะครับ
A U X mode.
อ่า นี่ก็คือเป็นโหมด ออกนะครับ ซึ่งต้องอย่างที่บอกครับ ต้องใช้กับสายนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันไม่มีมาให้นะครับ ไม่มีเป็นหัวออกมาให้นะครับ ก็ใช้ไม่ได้
F M mode.
อ่า นี่เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ
ขอโทษที่ทำให้เธอต้องอายยังใช้แต่ของเก่าๆที่เธอเคยให้ขอโทษที่น้ำตาฉันมันไหลในเวลาที่ไม่ได้เจอกับเธอนาน
ก็คือเวลาเราเปิดวิทยุเนี่ย คือผมพูดทุกคลิปเลยนะ ลำโพงบลูทูธทุกตัวเนี่ย คุณต้องเสียบสายอากาศให้เขานะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีเสามาให้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครใครหลายคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ย แล้วก็เออรับวิทยุไม่ได้เนี่ย เพราะว่าคุณไม่ได้เสียบเสาอากาศให้เขานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมเสียบปุ๊บก็คือ รับได้เลย แล้วก็รับชัดด้วย
เจ็ดหนึ่ง
เห็นไหมครับ เนี่ย
มาที่กลบ
เป็นสาย
ขอโทษเธอจริงๆที่ฉันรักเพียงแต่เธอ
วิธีการจูนวิทยุนะครับ ก็คือเราเปิดโหมดวิทยุแล้วนะครับ แล้วก็คือให้กดเนี่ยครับ กดกดที่ปุ่ม Play Pause ตัวเนี้ย ก็คือ กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะสแกนคลื่นให้เรานะครับ แล้วก็เวลาเลื่อนเลื่อนอย่างเลื่อนช่องเนี่ยก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราสามารถกดตรงนี้ได้ครับ ในการเลื่อนช่องเหมือนกัน เหมือนกับเลื่อนเพลงนะครับ แล้วก็เออเกือบลืมพูดอีกเรื่องนะครับ หูฟังตรงเนี้ยเออมันเป็น คือถ้าเกิดคุณเอาหูฟังมาเสียบเนี่ย มันให้เสียงโมโนนะครับ ก็คือเป็นดังเหมือนกันสองข้างนะครับ ก็เกือบลืมอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือเรื่องของบลูทูธนะครับ ก็คือให้เลื่อนไปที่โหมดนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เอ่อบลูทูธนะครับ
Play by A U X mode, F M mode, Bluetooth mode.
อ่านะครับ แล้วก็มาเปิดบลูทูธที่มือถือเรานะครับ มันจะขึ้นเป็นนี่ครับ เป็น บี ที Speaker นะครับ แล้วก็ กดเชื่อมต่อไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเครื่องไหนหรือว่าเครื่องของใครเนี่ย ก็คือ ค้นหาไม่เจอนะครับ ก็คือให้กดที่มือถือนะครับ แล้วก็ให้กดเนี่ยครับ request ตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปที่เชื่อมต่อได้เลยครับ แค่นี้ครับ ก็สามารถใช้งานบลูทูธ บลูทูธเราก็จะสามารถเปิดเพลงฟังผ่านตัว ลำโพงได้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใช้งานคล้ายๆกับลำโพงบลูทูธทั่วๆไปนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากเอ่อในแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ ในราคา แปดสิบ เอ่อ แปดสิบห้า หรือ แปดสิบเก้า ประมาณนี้ครับ ก็คืออยู่ในเรทประมาณนี้ครับ มันก็จะมีตัวที่ถูกแพงกว่านี้นะครับ ซึ่งก็คือขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของแต่ละเครื่องนะครับ บางตัวถูกกว่านี้ก็อาจจะไม่มีปุ่มควบคุมตรงนี้นะครับ หรือว่าบางตัวเอ่อที่ผมเคยเห็นนะ ก็คือตัวใหญ่ๆแบบใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็คือจะตัวเล็กๆ แล้วก็ใช้งานได้ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ถ้าเปิดดังๆก็อาจจะได้ไม่ถึงนะครับ ก็โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ